พรีวิวก่อนเกม Liverpool จะบุกไปเยือน FC บอร์นมัธสวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ Liverpool ทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอฝากแฟนๆ Liverpool ทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ในค่ำคืนนี้นะครับ Liverpool ของพวกเรามีคิวบุกไปเยือน FC บอร์นมัธนะครับ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คืนนี้เวลา 4 ทุ่มตรง มาอัปเดตความพร้อมของทีม Liverpool เรานะครับ เมื่อวานนี้นะครับอาร์เนอร์สล็อตนะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับ แล้วเขาก็ได้พูดถึงผู้เล่นที่ยังมีอาการบาดเจ็บของทีม Liverpool เราก็จะมีโจโกเมส เดียโกโชตาและดาวินนูนเยส ทั้ง 3 คนนี้นะครับ คือไม่ได้เจ็บร้ายแรงอะไรมากนะครับ ทั้ง 3 คนนี้นะครับมีกำหนดกลับมาฝึกซ้อมเต็ม session กับทีมในวันนี้หรือว่าเมื่อวานนี้นะครับ เพราะอาร์เนอร์สล็อตให้สัมภาษณ์ตั้งแต่เมื่อวาน สรุปก็คือทั้ง 3 คนนะครับมีอาการบาดเจ็บก็ได้กลับมาฝึกซ้อมแล้วนะครับ เมื่อวานนี้เต็ม session นะครับ แต่ว่าทั้ง 3 คนจะฟิตทันหรือเปล่าแค่นั้นนะครับ ผู้เล่นที่คาดว่าจะไม่พร้อมก็มีแค่ 3 คนนี้นะครับ ส่วนคนอื่นๆก็ฟิตพร้อมเต็ม 100%เลยนะครับ แน่นอนนะครับว่าไปเยือนบอร์นมัธครั้งนี้ไม่ง่ายแน่นอนนะครับ เพราะปีนี้บอร์นมัธฟอร์มยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่ 7 เลยนะครับ มี 40 แต้มนะครับสำหรับบอร์นมัธบอกได้เลยว่าไม่หมูนะครับสำหรับ Liverpool คืนนี้ มาดู 11 ผู้เล่นที่คาดการณ์นะครับในค่ำคืนนี้ ผู้รักษาประตูอาริซงแบ็กเกอร์ กองหลังเวอร์จิลฟันไดโกนาเต้ แบ็กขวาเทนอาโน แบ็กซ้ายร็อบโบ ส่วนกองกลางก็ไลอันกาเวนแบก แม็กอลิสเตอร์ โซบอสไล หน้าขวาก็โมฮัมเหม็ดซาร่า หน้าซ้ายโคดี้กาโป หน้าเป้า หลุยดีอาร์ส 11 ผู้เล่นที่คาดการณ์ก็ประมาณนี้นะครับ คืนนี้อาร์เนอร์สล็อตจะจัดออกมาแบบนี้หรือเปล่าก็รอดูกันครับ มาดูสถิติ 5 นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับ ก็เป็น Liverpool ของพวกเรานะครับ สถิติเหนือกว่าเห็นได้อย่างชัดเจน 5 นัดล่าสุดก็ Liverpool เก็บชัยชนะไปถึง 4 นัดนะครับ และก็บอร์นมัธชนะ 1 นัด มาดูฟอร์มเจ้าบ้านนะครับ บอร์นมัธถือว่าร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ 5 นัดล่าสุดนะครับ เก็บชัยไปถึง 4 นัด เสมอ 1 นัด นัดที่ชนะล่าสุดนะครับ ก็ถล่มนอตติงแฮมทีมอันดับ 3 ในวันนั้น 5-0 แบบเละออกไปเลยนะครับ ก็ถือว่าฟอร์มร้อนแรงเลยนะครับสำหรับบอร์นมัธประมาทไม่ได้แน่นอนค่ำคืนนี้ มาดูฝั่งทีมเยือนนะครับ Liverpool ของพวกเรานะครับ 5 นัดล่าสุดก็ชนะไป 3 นัด แพ้ 1 นัด แล้วก็เสมอ 1 นัด มาดูตารางคะแนนกันนะครับ Liverpool ของพวกเรานะครับอยู่อันดับ 1 มี 53 แต้ม บอร์นมัธอยู่อันดับ 7 นะครับผมมี 40 แต้ม ปีนี้นะครับบอร์นมัธร้อนแรงเลยนะครับ มีสิทธิ์ลุ้น ไปยุโรปได้เลยนะครับ ยังไงก็พยายามเก็บ 3 แต้มให้ได้นะครับ คืนนี้ลิเวอร์พูลของพวกเราเพื่อจะทำแต้มทิ้งห่างอันดับ 2 ออกไป 9 แต้ม